สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้วันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกนะคะ 3 พฤษภาคม แล้ววันนี้นันก็ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชน เป็นสมาชิกสมาคม นักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย วันนี้มาเป็นพิธีกรในงานนะคะ เดี๋ยวในงานนี้มีอะไรบ้างค่ะไปดูกันค่ะ นี่เรามาดูเบรกกันเลย เบรกน่ากินมาก นี่ Surveillance ผลกระทบโอกาสและความท้าทายค่ะและนี่ก็คือพี่ๆนะคะในสมาคมนักข่าวแอนและทีมงาน <laughs> ไหว้สวยมากเลยค่ะ พี่แดงนะคะ พี่แปะค่ะ อ่ะทุกคนค่ะท่านนายกสมาคมนักข่าวนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่ป้อของพวกน้องๆนะคะ วันนี้มีแจกรางวัลด้วยพี่ป้อแล้วมีคลิปอะไรปีนี้ดูแบบ
มีค่ะ โอ้ย มีวันนี้มีทั้งคลิปแล้วก็ภาพนิ่งนะคะที่เข้ารอบและได้รับรางวัลนะคะก็มาลุ้นกันว่า วันนี้ก่อนเที่ยงเนี่ยใครจะได้เป็นผู้โชคดีนั้นบ้างนะคะแต่ละวันแต่ละ day นี่ลำบากมากค่ะ
เริ่มหนักแล้ว แต่ละมือแต่ละ day ในแนวนั้นเลยนะคะ
<laughs>
แล้วก็วันนี้มีเสวนาเรื่อง AI ด้วยใช่ไหมพี่ป้อ
ใช่ค่ะชีวิตของนักข่าวทุกคนจะต้อง อยู่ร่วมกับเขาไป
อยู่ร่วมกับเขา
เราจะอยู่กับมันยังไงที่จะแบบว่าทำให้งานของเราก็เดินไปได้เขาก็อยู่กับเราได้เป็นผู้ช่วยของเราได้นะ
เดี๋ยวเราไปดูกันในงานเสวนานะคะ เคล็ดลับนะคะของการทำหน้าที่พิธีกร อันนี้คือเป็นสคริปต์ A4 เลย แต่ว่าอันนี้นันปริ้นมาเอง แต่ว่าพี่ๆทีมเขาก็เตรียมมาให้ ที่เป็นสคริปต์ไซส์ใหญ่แบบนี้เพราะว่ายืนโพเดียมนะคะ ก็คือเราไม่ได้ต้องถือเพจ แต่ถ้าเป็นเพจจะเป็นกระดาษไซส์ A5 เล็กๆแบบนี้นะเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ สั้นๆนะ ก็จะเล่าให้ฟังว่าสำหรับใครที่ต้องมาเป็นพิธีกรเนี่ยสิ่งที่อยากให้เตรียมตัวก็คือศึกษาข้อมูลของงานมาก่อนนะคะ ศึกษารายละเอียดมาก่อนให้เราเข้าใจ เพราะฉะนั้นตาเราจะไม่ใสว่า step ต่อไปเราจะทำอะไร นะคะ แล้วก็ sequence ต้องศึกษามาก่อนอยู่แล้ว อย่ามาอ่านหน้างาน อันนั้นสุ่มเสี่ยงมากๆ มาก่อนเวลาค่ะสำคัญ แล้วก็ถ้างานแต่ละงานเนี่ยมีคิว run through ก็ถามทีมงานแล้วก็มาให้ทันคิว run through นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการทำหน้าที่พิธีกรงานอีเวนต์นะคะ อันนี้ก็ใครไม่สงสัยก็ลองคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาตอบใน EP ต่อไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของงานกันเลย เพราะว่านันต้องขอตัวไปเตรียมตัวแล้วค่ะ งานวันนี้นะคะที่ทางสมาคมนักข่าวได้จัดขึ้นมาในวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก ปี 2568 อันดับแรกค่ะขอเรียนเชิญนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะคะ คุณณรินีเรืองหนูขึ้นกล่าวเปิดงานและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้เรียนเชิญค่ะ
3 พฤษภาคมของทุกปีค่ะที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้เป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกนะคะก็ยังคงเต็มไปด้วยความท้าทายค่ะในการทำงานของพวกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงกดดันในอำนาจต่างๆทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นการถูกคุกคามข่าวปลอมข่าวลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีที่เข้ามา disrupt เรานะคะ
เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ
ก็
เป็น ช่วงเวลาที่หลาย ๆ คนรอคอยนะคะ แล้วก็ได้เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือการมอบรางวัลให้กับ ผลงานการประกวดทั้งคลิปแล้วก็ภาพถ่าย สุดท้ายนะคะ รางวัลชนะเลิศค่ะ คลิปสั้นนะคะ ซึ่งองค์ประกอบที่กรรมการลงคะแนนให้เป็นผู้ชนะเลิศในคลิปสั้นนี้เนี่ย3ประการด้วยกันนะคะ ประการที่ 1 ถ่ายทอดคลิปนี้ออกมาได้อย่างลึกซึ้ง 2 ทรงพลังด้วย และ 3 องค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์นำมาสู่การได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นผลงานของใคร อย่างไรไปรับชมพร้อม ๆ กันค่ะ
ปี 2025 แล้ว นักข่าวยุคใหม่หลายคนใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาช่วยผ่อนแรงให้ทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าของผลงานค่ะ คุณชนาภาสอนจิติโยธินค่ะ จากช่องปิ๊งอยากเล่านะคะ เรียนเชิญรับประกาศนียบัตรบนเวทีแล้วก็พูดถึง ที่มาที่ไปทำไมถึงทำคอนเทนต์นี้ทำยากไหมนะคะ แล้วก็ทำอะไรบ้างในคลิปสั้นนี้นะคะ อยากทราบในฐานะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศไปค่ะ เอาละค่ะลำดับต่อมานะคะ มาที่รางวัลชนะเลิศกันบ้างนะคะ รางวัลนี้กรรมการก็มาลงมติคัดเลือกกันด้วย 2 องค์ประกอบหลักนำมาสู่การได้รับรางวัลชนะเลิศ ประการแรกเป็นภาพที่ทรงพลังเล่าเรื่องได้ครบสมบูรณ์นะคะ และประการที่ 2 ค่ะ มีองค์ประกอบศิลปะที่สมบูรณ์อยู่ในภาพถ่ายด้วยนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศสำหรับปีนี้นะคะ คือผลงานของคุณอดิศรฉาบสูงเนินจากไทย PBS ค่ะ สวยมากจริงๆนะคะ
เสร็จงานแล้วทุกคน ก็เสร็จงานแวะไปทานข้าวหารือพูดคุยกับพี่ๆนักข่าวนะคะ รุ่นเก่ากันนะ ก็บรรยากาศในงานเห็นแล้วเนอะ สนุกมากเลยแล้วก็น้องๆสื่อคนรุ่นใหม่เนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ ก็ ปีหน้าเจอกันใหม่กับวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก เสรีภาพสื่อคือเสรีภาพประชาชน ปิดท้ายด้วยคำคมแบบนี้นะคะ คอนเซปต์เนี้ยก็คือว่าประเทศใดที่สื่อมีเสรีภาพ สิ่งนั้นสะท้อนความมีเสรีภาพของประชาชนในชาติด้วยเช่นเดียวกัน ลาไปแล้วสำหรับภารกิจในวันนี้ บ๊ายบาย